สวัสดีครับนักเรียนวันนี้เรามาเรียนกันในเรื่อง การหามุมภายในของรูปสามเหลี่ยมนะครับ มุมภายในของรูปสามเหลี่ยมเนี่ยรวมกันได้ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศานะครับ จากรูปนะครับรูปสามเหลี่ยม A B C นะครับ มีมุมภายในโจทย์กำหนดมาให้ ห้าสิบ องศาทั้งสองมุมดังนั้นนะครับ มุมที่เหลือหาได้จากนำหนึ่งร้อยแปดสิบ ตั้งและลบ ด้วยนะครับ ห้าสิบ และ ห้าสิบ ก็จะได้คำตอบก็คือ แปดสิบ องศา ต่อไปนะครับ รูปสามเหลี่ยมดอเด็กต่อเต่าทอทหาร มีมุมภายใน นะครับ รวมกันแล้วเนี่ยต้องได้หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา ดังนั้นนะครับ มุมทอทหารหาได้จาก หนึ่งร้อยแปดสิบ ลบนะครับ หนึ่งร้อยเก้า องศาและลบ สามสิบสี่ องศา นะครับคำตอบเราก็จะได้เท่ากับ หนึ่ง สามสิบเจ็ด องศานั่นเอง ต่อไปนะครับ รูปสามเหลี่ยมวอแหวนสอเสือออ่างนะครับ จากโจทย์นะครับเขาถามว่าวอแหวนจะมีมุมขนาดกี่องศา ซึ่งโจทย์ได้กำหนดมุมมาให้เราแล้วนะครับสองมุมด้วยกันก็คือ สี่สิบสอง องศาและที่มุมฉากนะครับ มุมฉากเนี่ยมีขนาด เก้าสิบ องศานะครับ ดังนั้นให้เรานำหนึ่งร้อยแปดสิบ ตั้งนะครับ และลบออกด้วย เก้าสิบ องศาและ สี่สิบสอง องศา เราก็จะได้นะครับขนาด ของมุม วอแหวนก็คือ สี่สิบแปด องศานั่นเอง สำหรับวันนี้นะครับขอจบการสอนเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ